ตาแกงแซ่บบ่ค่ะ หน่ออวบเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนูในช่องหมูน้อย Channel คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับหนูในเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูสิพาเข้าป่าเก็บหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยจ้า ว่าสิได้หน่อไม้น้อยหน่อไม้หลายส่ำใดจ้าพี่น้อง ไปกันเลยจ้า แหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อึ๊บ นี่ค่ะ อีกแหนงหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แกงแซ่บบ่เด้อนี่ อึ๊บ นี่ค่ะ หน่อหน่อยหนึ่งค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูเอาไปหนูก็จะเอาไปปอกค่ะ ปอกไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเอามาแล้วค่ะพี่น้อง หน่อน้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง สองหน่อ สองสามหน่อ สองหน่อค่ะพี่น้อง มากับแม่กับเอื้อยค่ะ เห็นบ่คะ หน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง วาง จึ๊บ หักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปปอกกันค่ะพี่น้อง หน่อหนึ่งค่ะ โอ้ ยาวค่ะพี่น้อง หัวก็เอาไว้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่จักหน่อยก็ได้นี่ คันเอาออกเบิดเพิ่นสิแข็งนะคะ หน่อใหญ่ก็ปอกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้ไปแกง แกงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปตำใส่บักหุ่ง ใส่ข้าวปุ้นนี่ โอ้ย แซ่บคัก ตำซั่วแม่นจ้ะ แต่ว่าใส่หน่อไม้นำ แซ่บคักเด้นี่ กรอบๆ นะคะ โอ้ แกงเนาะ แกงก็สิแซ่บนี่ ใส่น้ำยานางข้นๆ โอ้ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นี่ไง ใส่แกงแซ่บครับ โอ้ หน่อนี่แม่พี่น้อง ไปต้มเสริมก็ได้เด้นี่ กินกับป่นกับแจ่วบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บองปลาแดกขึ้น ตำแจ่วปลาแดกขึ้นเนาะค่ะ เห็ดก็บ่ออก ถ้าเห็ดปวกลอยกระทงจะสิเป็นจั่งใดดอกค่ะพี่น้อง ปีนี้ฝนบ่ตก แกงเนาะค่ะ เป็นแหนงอ่อนๆ เนาะครับพี่น้อง แล้วก็ปอกออกก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ย แต่แกงแซ่บนะ แต่ว่านู่น ว่าตำใส่บักหุ่งแซ่บกว่า ตำใส่บักหุ่งแซ่บอยู่ มันนั่นบ่แม่นหน่อแข็งๆ เนาะครับพี่น้อง คันสิว่าแหนงก็แหนงได้เนาะ มักตำใส่ข้าวปุ้น ใส่หน่อไม้นำ นี่หมูปอกแล้วค่ะพี่น้อง หุ่นดียาวใหญ่ค่ะ เพิ่นว่า เนี่ยพี่น้อง ปอกดีๆ เบิ่งครับพี่น้อง หน่อหน่อย หน่อหน่อย ทั้งหน่อทั้งแหนงครับพี่น้อง ทางนี้อีกค่ะ สองหน่อพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่องามค่ะพี่น้อง ตาแกงแซ่บบ่ค่ะ หน่ออวบเลยค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า